ไอ้หลังบ้านน่ะผมไปเวฟทีนึงแม่งจานกระทุกระทุกระทะลุแล้ว
เราซื้อใหม่นะ
ครั้งแรกเลยป่ะเนี่ยครั้งแรกเลยป่ะเนี่ยครั้งแรกเลยป่ะเนี่ย
กำที่โคน
กำที่โคนนะฮะ
กำไม่เฉย
จานละถ้วยจานละถ้วย
จานละจานละจานละถ้วย
อันนี้ไม่น่าเกินศรีสะเกษกับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตอนนี้นะ เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมก่อนเราอยู่ที่เอเชียบิ๊กด็อกนะ ที่นี่เป็นฟาร์มหมาระดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะ ที่นี่แต่เป็นหมานำเข้าทั้งหมด ถ้าเรามองไปรอบๆ เราจะเห็นแบบหลากหลายสายพันธุ์มากแล้วก็เอาจริงๆนะหนูเป็นคนกลัวหมาตั้งแต่เด็ก
กลัวทำไมเมื่อก่อนเลี้ยงไอ้โปหมาเราตั้ง3ตัว
ไอ้โปไม่เท่าไหร่ไงไอ้โปมันงงมันงง มันอ้องไงโป
มีอะไรให้กลัว
ไปดีกว่า
คุณบีเหรอ
บี
บีปฏิพัฒน์บีปฏิพัฒน์
บีปฏิพัฒน์ไหนแล้วเขามีแต่บีพิรพัฒน์
บีแต่บีพิรพัฒน์ช่วงนี้แน่นอนน้อยนะตั้งแต่มีคนมานอนข้างเนี่ย นี่เราเจอพี่บีแล้วสวยมากเลยนะบอกเลยเจ้าของฟาร์มที่เนี่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่บีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เป้นะ
คุณเป้
ยังมีพี่หมีอีกคนนึงนี่พี่หมีก็เพิ่งฟื้นมา
พี่หมีเพิ่งฟื้นเหมือนกันแล้วครับผมก็เพิ่งฟื้น
โบโบเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ South African Mastiff นะคะเป็นสุนัขขนสั้นตัวใหญ่มากค่ะน้ำหนักถึง100 กว่าโล
พี่วันนี้หนูต้องทำอะไรบ้างคะ
เริ่มเลยนะคะตั้งแต่ล้างคอกเก็บอึให้อาหารพาวิ่งพาเดินเล่น
พาวิ่ง วันนี้หนูได้ค่าจ้างยังไงบ้างคะพี่บี
ก็ค่าจ้างขั้นต่ำวันละ300โอเคไหม
ต้อง test
เดี๋ยวดูก่อนว่าตอนเก็บขี้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง เก็บขี้ต้องห้ามออกอาการเลยออกอาการไม่ได้เลยออกอาการไม่ได้
เดี๋ยวไปดู
มา
ตอนนี้นะคะพี่บีเขาพามาดูตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะบัวโบโบโบ
ราคา
7 หลัก7 หลักนะ
ล้านหมาล้าน
เป็นล้าน เราเห็นโปมาแล้วเราจะไปกลัวทำไมวะพี่จ๋าเราโอ้ไปกลัวพี่จ๋า
พี่นิดหนู
กูคิดว่าตัวเล็กกว่าโป
เขาตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากก็น่ารักมาก ทอ
ใครใหญ่กว่ากัน
ทอมาหันหน้ามาว้าวงับกูซะทอ
เอาตัวเดียว
โอ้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 อุ้ยนิ้ว
เหยียบเหยียบ
นี่ทอโอ้โหทอ
พี่ดูช่วย
พี่จ๋าจะไปบังคับคอเขานะต้องปล่อยธรรมชาติ ต้องปล่อยธรรมชาติเฮ้ย พอจะทำอย่างนั้น
ตอนนี้จูงหมาเท่แล้วใช่ไหมต่อไปก็ต้องไปเริ่มงาน basic ด้วยการเก็บอึ
ได้เลยค่ะถนัดมากเลย
ได้เลย ครับมา
วิธีเก็บอึนะคะ เดี๋ยวให้พี่หมีเป็นแผนกสอน
อันนี้ไม่ใช่เตาหลิวทำกับข้าวนะ
เราจะใช้มือครับ
คนนี้ค่ะคนนี้ค่ะ
ครับนะชี้เลยนะรีบชี้เลยนะจ๋าโอ้โห
แล้วที่มันเลย
พี่จ๋าจำไว้นะ ถ้าเรารังเกียจเขาเนี่ยทำแบบนี้เราก็ไม่ได้ค่าตัวเราต้องห้ามทำแบบรังเกียจ
พี่ไม่ต้องถ้าพี่
อันนี้มันเลอะอย่างเงี้ย
หนู จริงๆนะกับพี่
เขาก็จับเราห้ามเกลียดเราห้ามรังเกียจเขา
เดี๋ยวเราต้องเอาน้ำมาล้าง
โอ้โหกินแบบ กูอยากให้มึงลองมากเลย
จะทำไงต่อให้ดี
ต่อไปเหรอคะก็จะเป็นการให้อาหาร
อุ้ยอาหารหมา ว้ายหิวข้าวอยู่พอดีเลย พี่คะอันนี้ใส่อะไรบ้างคะ
มีอาหารเม็ด อาหารเม็ดข้าวสวยนะครับ แล้วก็โครงไก่ต้ม
โครงไก่ต้ม
ครับ
ไก่ต้มด้วย
แล้วก็นี่ดูไข่ที่ฟาร์มกินนี่มันเฉพาะมื้อเช้า
นี่ใส่ไหมคะ
อันนี้ผมจะให้กินต่างหาก
กินสดเหรอคะ
ให้พ่อพันธุ์กินบำรุง
อ๋อ
อันนี้คือไก่สดๆไม่ได้ต้มใช่ไหมครับ
ลวก
อ๋อลวกไข่ลวกผมกินไข่ลวกตอน
พี่กินไข่ลวกวันละ5 ฟองพี่รู้สึกยังไงตื่นเช้า
ดึงตังดึงดัง
ไอ้ทอกินวันละ10 ฟอง
ทอกินวันละ10
ตัวเมื่อกี้
เมื่อกี้เห็นตัวเมียเป็นยังไงอาการแข็งโป๊กอ่ะ
อุ้ยข้าวดีมากเลยข้าวนิ่มพี่จ๋า
ชิ
มได้ครับ
หรอหรอไป
อ๋อ
กินได้อาหารหมาก็คืออาหารคนครับ
เฮ้ยมีโครงไก่รู้เลยว่ามีโครงไก่
โครงไก่มันต้มแล้ว
เวลาเราเลี้ยงอะไรหรือว่าทำอะไรอ่ะเราต้องเข้าให้ถึง
ครับ
ถ้าไม่อย่างนั้น
เอาช้อนมาดิ
นี่
ช้อนมาดิ
ไก่อร่อย
ช้อนมาดินั่นเอาน้ำปลามาเอาพริกน้ำปลาไหมพริกน้ำปลาไหมไข่ดาวมี
ตับ
บ้
านนี้กับบ้านราชานนท์อันไหนอร่อย
บ้านนี้ดิบ้านนี้
บอกให้เลยนะ
อาหารหมาอันนั้นนะเล่นเกมแพ้แทบอ้วกเลย
สแตนเลสแบบดีนะไอ้หลังบ้านน่ะผมไปเวฟทีนึงแม่งจานกระทุกกระทุกกระทะลุแล้ว
เขาซื้อใหม่แล้วเขาซื้อใหม่แล้ว
เหรอ
ไปให้อาหารมันก่อน
ไปชามเล็กมาตามมา
มาเดี๋ยวให้พี่เขาสอนก่อน
สอน
ตักไหมครับ
ครับ
จานละถ้วยจานละถ้วย
จานละจานละจานละถ้วย
อันนี้ไม่น่าเกินศรีสะเกษกับ น่าจะอยู่แถวประมาณนี้แหละ แต่มันอร่อยดีว่ะพี่จ๋า นี่ถ้าเรามา อยู่ทุกวันเราอิ่มอ่ะประหยัดเงินอ่ะเราอ่ะ
ก็ตักไปเลยครับ
จานละถ้วยจานละถ้วยใช่ไหมใช่ไหม
จานละถ้วย
คนละคน
กินเองดีกว่าน้องจ๋า
อ้าวโอ้โห
แก้วแก้วนิดนึงนะจ๋านะ มาชนกัน ดูจ๋า
สองฟองนี่ใครอ่ะ
ตับเธอไตเธอไปแล้วมั้ง
ใส่
รัตนาต้องกินขนาดนั้นรัตนาโอ้
ไป
ด้วยนะไข่แล้วแพงนะ
ดูกินแบบสำลักกินแบบอะไรก็ไม่รู้เอ้าข้าวตาม มาครับต่อไปทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการพาน้องไปเดินเล่นแล้วอาหารกินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่
ทีนี้เหลือ
ออกกำลังกาย
อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายออกกำลังกายนี่งานถนัดของเรา
มาแล้วมาแล้วว้าว
น้ำลายน้ำลาย
หมานี่
คนละกล้องเลยพี่คนละกล้อง
สมน้ำหน้าเอาเลยพี่ให้อีกคนละ50คนละ50 บาท
ไปไป
เหยียบหัว เหยียบหัว
พี่อย่าดึง
โอ้มาแบบสไลด์สไลด์
โอ้ยสีดำมาสไลด์มาเลยอ่ะโอ้โหเป็นจ้าเป็นจ้าอะไรอ่ะ
นั่งนั่งนั่งอยู่นี่ หนึ่งสองไปไปไป
เฮ้ยพี่แรงมากพี่ แรงแรง สนุกอ่ะเอาอีกเอาอีก
ท่านี้เท่มากพี่จ๋าเจ๊สามเร็ว
ได้นะฮะ มันย้อนแสงด้วย
ทั้งหมดทั้งหมด เดี๋ยว พี่ไม่ได้เตรียมไป
พี่เอาหน้าลง
ไม่ทันครับเมื่อกี้ไม่ได้เตรียมมากับนักแสดงโอ้โห ที่หลังเขาให้คิวก่อน5 4 3ถึงจะวิ่งเข้าใจไหมเดี๋ยวอย่าเพิ่งจ๋าก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
จ๋าจ๋าจ๋า
ไปดิ
ไม่ไหวหรอกมันหนักมันหนัก ไม่มันหนักไม่ไหวหรอก
พี่พีชอย่าโยนอย่าโยนกลับดิ
โอ้โหตื่นเต้น
สนุกมากเลยเมื่อกี้หมาแรงดีมากเลยนะหมาที่เนี่ย
ใช่ใช่แล้วทีนี้เราถึงขั้นตอนอะไรครับเนี่ยครับ
เราจะ
ผสม
ผสมใช่ไหมคะ
จะผสม
สุนัขเดี๋ยวนี้โดยส่วนมากแล้วกันจะไม่ค่อยผสมจริง
ค่ะ
เหตุที่ว่าไม่ผสมจริงเพราะว่าหนึ่งก็คือหมามันตัวใหญ่
ครับ
สองก็คือป้องกันการติดเชื้อต่างๆมันจะ safe กว่า safe กับตัวทั้งตัวหมา ตัวผู้และตัวหมาตัวเมียด้วยโอเคงั้นจับตัวผู้มาเลยครับนี่ตัวเมียพร้อมผสมนะครับ
อันนี้คือเอามาหลอกล่อ
มาให้ดมเลย
อ๋อเหมือนต้องบิ้วอารมณ์ก่อน นี่ไงมาแล้วมันไหลแล้ว
เห็นไหมพอได้เนี่ยนิดนึงได้ดมหน่อยนึง
ออกแล้ว
แข็งเลย
อันนั้นคือสเปิร์มมันใช่ไหมคะ
ถ้าเราไปดูดช่วยอะไรช่วยก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ดูดช่วยไม่ได้ไม่ได้นะ ดูดช่วยมันจะไปออกทางปากทางปากเรา
นี่ไงตอนนี้นะน้ำมันออกมาหมดแล้ว
อ๋อเป็นน้ำใสๆ
เป็นน้ำเชื้อมันออกมาแล้ว
พี่จ๋ากำ
ใคร
พี่จ๋ากำพี่จ๋ากำดู
กำที่โคนนะ
กำที่โคน
กำที่โคนนะฮะ
กำไม่เฉย
ครั้งแรกเลยป่ะเนี่ยครั้งแรกเลยป่ะเนี่ยครั้งแรกเลยป่ะเนี่ย
กำที่โคน
กำที่โคนนะฮะ
กำไม่เฉยพี่จ๋า ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลย
นั่งเลยครับ
แข็งไหมพี่จ๋าได้เยอะไปด้วย
แข็งไหม
แข็งมากแข็งมาก
เกี่ยวไปนะเกี่ยวไปนะ
เป๊กทำไมเราไม่เป็นอย่างนี้บ้างวะ
โอ้ยเขินมากเพราะว่าไม่เคยจับอะไรอย่างงี้
น่ากลัว
มันอุ่นมากเลย
โอเค
ตอนนี้นะเราได้น้ำเชื้อมันมาแล้ว
นี่อย่าให้หล่นนะอย่าให้หล่นนะ
นี่อย่าชิมนะ
ปกติจะมากกว่านี้ทีนี้เราเอาแค่หัว
เราเอาแค่หัวเชื้อแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตรวจน้ำเชื้อกันว่าแข็งแรงหรือเปล่าไปตอนนี้พร้อมแล้วยังไปดู โอ้ยพี่ทิพย์มาดูดิสเปิร์มตึงเลย
ตัวใหญ่
เฮ้ยโอ้โอเคพร้อมแปลว่าเชื้อดีมากเดี๋ยวเราต้องรีบไปฉีดน้ำเชื้อเข้าตัวเมียเชื้อมันอ่อน
ปกติบีบยังไงบีบอย่างนั้นจะได้ไม่เครียดไม่เก่ง
ตัวเองเคยทำยังไงกับตัวเองตัวเองก็ทำอย่างนั้นแหละ นี่ยังไงก็อย่าลืมเห็นไหมเราทุ่มเทเสียสละมาก
โอ้โหนี่สุดยอดนะใช้ได้ฮะนิ้วสุดยอด
โอ้ยใช้ประจำใช้ประจำครับใช้ประจำ
โอ้พี่ทิศวันนี้เนาะ
ก็สนุกมาก
เราสนุกมากเลยนะเราได้ทำทุกอย่างเกี่ยวกับแบบออกการดูแลสุนัขพันธุ์ใหญ่เลยเนาะวันนี้ขาดไม่ได้เลยนะต้องขอบคุณ
สถาน
ที่เอเชียบิ๊กด็อกนะ
ช่อง YouTube เอเชียบิ๊กด็อกนะคะแล้วก็เพจเอเชียบิ๊กด็อกนะคะ ถ้าใครสนใจยังไงนะคะ แวะมาเที่ยวที่เรานะคะรังสิตธัญญาคลองแปด
มาดูก่อนก็ได้มา
มาดูก่อนแวะมาเล่นกับทอ
คุยก่อน ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เป็นยังไงวันนี้เลี้ยงทอเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมากเพราะเขาแข็งแรงมากเลยค่ะ
แต่เขา
มาพี่แบบ
110 กิโลเอง
แข็งแรงมากแข็งแรงมากยังไงก็ต้องแบบ
110กิโลเอง
ขอบคุณพี่ๆมากเลยที่ให้โอกาสพวกหนูมาแบบดูแลสัตว์นะคะค่าแรงที่คุยไว้คนละ300ใช่ไหมคะ
300
ได้ไหมคะ
แต่พี่ว่าไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเหรอคะ
ใช่
เหลือเท่าไหร่คะ
สำหรับน้องจ๋าเหลือแค่ 200
อุ้ย200หนูโอเค
เพราะอะไร
หนูกินไข่ไว้
คุณแม่บอกสิ
กินไข่ไปหลายใบอะ
โอ้
เปลือง
สองใบ
ส่วนคุณทิพย์นี่กินข้าวหมาเยอะ ก็เหลือ100 เดียว
โอเคได้ค่ะยังไงได้ประสบการณ์เนาะ
ใช่
มากกว่าเงินคือประสบการณ์ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะในวันนี้นะ
โอ้นี่สนุกมากนะ
คะ
ยังไงก็ฝากของพี่บีด้วยนะใครสนใจหมาติดต่อมาเลยมาคุยกันก่อนได้เลยแล้วก็ วันนี้เราลาไปก่อนพี่ทิศ
เนาะ
เทปหน้าจะพาไปไหนอยากให้เราทำอะไรนะ คอมเมนต์มาได้เลยหรือใครเป็นเจ้าของกิจการติดต่อมาได้เลยอยากให้ไปทำอาชีพอะไรไม่เกี่ยงขอให้ได้เงินอย่างเดียว
ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ เดี๋ยวฝากพี่ช่วยกดด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
มือถือพนักงาน
กดแน่นอนเลยแล้วอย่าลืมฝากกดเอเชียบิ๊กด็อกให้เราด้วยนะคะ
โอเค ได้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปพี่ทิศไปตรวจสเปิร์มไม่พี่ดีกว่าไปเขาตรวจได้ไปตรวจสเปิร์มไปตรวจสเปิร์ม